สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพาไปดูเจ้านกขุนทอง วันนี้ไปทำงานที่ไซต์งานแล้วก็เจอเจ้านกขุนทอง ช่างพูดช่างจาชอบเลียนเสียงกับเจ้าของบ้านหรือว่าเจ้าของคนเลี้ยงนะครับ แล้วก็มีพฤติกรรมในการพูดที่น่ารักมาก เราก็จะไปดูกันเลยนะครับ
กินข้าวแต่กับกล้วยนั่นล่ะบ่บอกเลขจักเทื่อ
ขังน้ำเลยนี่
เขาเฮ็ด
ครับ
เลี้ยงใส่บ่อ
หายแท้
บ่ปุ่น
สวัสดีครับ
บ่ปูน ตอนตอนน้อยๆก็ใส่กระตู้กระจกเนาะ
กินข้าวกับกล้วยบ่
ถ้าใหญ่ขึ้นมาก็เหรอใส่อะซ้ำคนมันซ้ำคนเลยเด้
คือประคอกันเฮาวะ
ตัวละหมื่นตัวละห้าหมื่นตัวละแสนตัวละล้านอย่างนี้เนาะเขาก็ขายไหม ก็ขายขาย
ใช่ครับปลาคอบ้านเฮาแหล้วมันน่ะ ปลาคออันนั้นอเมซอนปลาคอ
สวัสดีครับ
ตัวใหญ่ ซ้ำแขนซ้ำกกขาไปขึ้นไป
อืม คือหายแท
อันนี้มันกินเนี่ยน้อยๆมั้นเนี่ยหลังลูกมันก็ทำนี่นี่ ปลาใหญ่
กินข้าวกล้วยบ่
ปลาตัวละสองบาท
กินยังไงเรากินเนี่ย
มันกินพวกนั้น
กินข้าวกับกล้วยบ่
คล้ายๆกับปลาโดเนี่ยกินพวก
โอ้ย
ปลาน้อยกินกินเนื้อเนาะ
คือดุแท้น้อ ปานกับเสือน้อยแท้น้อ
พวกปลาละพวกเนื้อ
กินเนื้อไก่หยังก็กินเนี่ย เขาเนื้อไก่สดหยังมันกินปลาเนื้อปลามันกินก็กิน
เศษเนื้อจัง
แฮ่
คล้ายๆกับปลาโดมันกินของ
อืม สวัสดีครับ
กับปลาที่เล่นยาวเขาเลี้ยง
สวัสดีครับ
เขา
คนสวย กินข้าวกับกล้วยบ่ บ่อยากกินกล้วย บ่อยากกินกล้วย ยังว่า ฮ้วย <laughs> ประโยคนี้ก็เป็นภาษาอีสานนะบอกว่าบ่ยากปานไหน แล้วก็เสียงขู่บ้าง เสียงร้อง เสียงคำราม แต่เสียงที่ถนัดในการพูดมากที่สุดก็คือ กินข้าวกับกล้วยบ่ นะครับ บางทีช่างทำงานใช้สว่านในการเจาะ บางทีนกก็ทำเสียงเลียนโดยการทำเป็นเสียงสว่านในการเจาะก็มี ซึ่งเป็นภาพที่น่ารัก แล้วก็เป็นภาพที่น่าสนใจมากกับเจ้าขุนทอง
บ่บอกเลขจักเทื่อ
สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม เราต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ